สบายดีพี่น้องมื้อนี้กะพาหาหน่อไม้ต่อเนาะขุดเบิ้งขุดเบิ้ง
ไอ้สอน
ว้าว พี่น้องหน่อไม้นี่
มาค่ะ
หมูไดตั้งหลายอันบองพูน
มา
หยอดเหงาเหงา พันออกพันออก ออกได้ดิ อู้ทางนี้ก็หยอดหนึ่ง นี่
ตัวนี้หมูสับเอาเลย
หยอดหนึ่งคือสิบ่ใหญ่ดอกเพราะว่าตอนนั้นตัวหมูเอาก่อนแน่นอน บ่ใหญ่เป็นไดดอก โดบฮักเอาเบื้องแนงนี่ นี่มันเอาเหงา
อยู่ไหนใช่เนาะ ครับ
สามอันพุ่นนะ
ครับ
บู เบิ้งขอสิซับเอง นี่ สามหน่อ มาขจับมา
เปลี่ยนตัว มา
อยู่หันแหล้ว
ไปเนาะ
เอา ข้าวเอาไปก็ค่ะ
อย่าติงตัวอย่าติงตัว เออออกแล้ว
โอ้ my god
ก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่นะ
ตัวนี้สิซับไหม
แถกับแข้งกับเบิ้งนี่ โอ้หน่อไม้ใหญ่กว่าโอ้มีดอก
โอ้ย
ขอบใจแน่เห็นนะก็ได้
ปิดก่อน มาปิดก่อน
ออกอีกนี่มันใหญ่ ก็ได้อยู่
อุ้ย
โอ้ยตะปองสอนนะ
เรื่องกันเลย
อันปองเลยนี่เลย
สอนกัน
เดี๋ยวนี้อันปอง เออ ก็ บ่ใหญ่
มันคือมีพุ่ง แบบนี้แตกง่าย
นี่พี่น้องกำลังได้ พี่น้อง
เจออีกแล้ว
เอื้อยเขาเห็น เขาขุดเมื่อกี้กอดตัวพล อันนี้มาใส่กอดตัวนี้พี่น้องค่ะเด้ หยุดหยุด
เอาเลย
ไป ไป
เจออีก
เดี๋ยวไปเบิ่งเอื่อยตัวนานไกลเห็นนะพี่น้อง
ไปพุ่น
อันเดียวนี่พี่น้อง
เย้
<laughs> เมื่อกี้ก็ซับเอา
ได้นี่
ซับเอานะฮะ กับกอดตัวนั้นตัวเขาซับเอาเมื่อกี้ อันนี้เห็นอีที่น้องนี่สิได้ เอื่อยเฮาตัวผู้หนึ่งก็พุ่นกอดตัวพุ่น
โด
นี่พี่น้อง ขาว ถึงมันสิบ่ใหญ่แต่มันก็ขาว ก็เรือมือ
หาคือ
เข้าไปเบิ่งตัวนั้นอีกเนาะพี่น้อง
แล้วนี่
นี่โอ้โหย
ไปแป้
เอาเจ้าถือค่ะ
มันขี้เอ็น
ถ้ามันบ่แปลกก็สิใหญ่เติบแหละพี่น้องเอ้ย ได้แล้วตัวเอ้ยหาได้เมื่อกี้นี่ กับตัวนี้ตัวใดก่อนหมู
แห้งแต่ละเครื่องหนึ่งยังมี แม่
แหนง เราก็ไปหาต่อเนาะพี่น้อง ตัวนี้แล้วตัวเด็ก นี่แหนงมันพี่น้อง สาวลาวก็ตัวนี้บติ๊ก
มันก่อนเดียวนะ ก่อนตัว
ก็ต่อได้
มันเดียว
หลายลายเติบ
อันนี้คือแนงมันโด
<laughs> ตัวนี้ก็เอาเลย ตีพี่น้อง หยุดเด้อ เชียมที่ถือคอยชี้ให้พี่น้องมึงไกลๆดุดเขาเลย อันนี้พี่น้องเห็นปะ โอ้ยเอาแต่มือเขาด้วยนี่ ตัวนี้หมูเอาแล้วตัวนี้
หักอันนี้น้องโปง หยุดก่อน
นี่พี่น้อง เห็นอีเกิดเขาคุด <laughs> แต่เขาเห็นอยู่ในเทิงบนยังหันคุดคอยเบิกตัวนี้
เนี่ย
เห็น
เดินจะน้องอาด้วย
มันอ้า มันอ้ามันอ้า พี่น้องเอ้ย งามอุ้ย <laughs> เป็นจุดพูนวะ อีพี่น้องมาใหม่อีด <laughs> แต่เห็นสามอันแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่โด
เฮ้ย
มาตัวนี้ แมงมันซื่อๆตกใจไหม
ตกใจมืด
มันก็แมง
อีพี่น้องหันตัวว่าเมื่อกี้ตัวหมูเอาแล้วหัน
มันโปงสอ
มีตัวโป่งสอนอีก ก่อนมาทาตอน
แล้วมันจะเอาแบบนี้
เอ้ยเขาเอามาได้ก่อนเด้อพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย สามอันแล้วพอเห็น กำลังเขากอดตัวนี้นี่พี่น้องหันอย่างอีกอันนึงหันเด้
กูสิซับมาได้มันโปง
นี่พี่น้องอ้าย ยังอ่อนๆนะติ๊กจะซับ
มันซับมาเป็น
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สามอันคน ยัง เห็น เห็น
หลุดเทียมของกีฬา
เดือพี่น้องนี่ไหน ปอกหวาน
เบิดหมายบงหมายคุณเถิงดอกผ่า หนอนมัน
หวานเลย กุ้ยพี่น้อง ขาใหญ่คือสิอันนั้นอยู่แล้ว
เมื่อวันนี้ก็คือว่าเขตปาดแม่นมุม
พี่น้อง ตัวใหญ่ ก้อนหน่อยๆเอง ไหน เหลือสี่อัน บ่เห็นย้อนมันพี่น้อง เชื่อมเลยอยู่กับเฮา พี่น้องหันนี่ <coughs> ยังโปงเซยแต่แดงขนาดนี้ยังโปงเซย เอาเลยอ่ะ เต็มกระมือเลย พี่น้องแต่แน่งหันดิแต่เคี้ยวๆเคี้ยวๆไปช่องเบิ่งเบิ่งหันถา หันกระตูดนำเด็ นี่นี่ ถ้าไปช่องไม่เบิ่งหันถา เคี้ยวอ่อนๆนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหยอดนึง พี่น้อง วะ สิหยอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ใหญ่เด้อใหญ่เติบนะถาว แนมเห็นแต่ไก่บ่
ขึ้นมา
พี่น้อง ได้แล้ว แป้ง
โอ้ยเบิ้ง
ก็ใหญ่อยู่ ก็จะเบิ่งพี่น้องปนันโป่งเซย <laughs> เห็นอีได้หันพี่น้องเขาเข้าไปบ่ได้ <laughs> มีแต่ทาน้องแกงออกมา หันได้โอเมกอน ได้สองอัน นี่พี่น้อง เห็นอีกหมดเลย หวานดีเด้อ กะลายอยู่ใด นี่พี่น้องนะกระตา
หน่อไม้ยำแรงด้วยค่ะ
โอมิก่อน
คันยำพ้นแห่ง ใหญ่กว่านี้
ถึงมันในกระเพาะสิได้ลายเนาะพี่น้องเพราะว่าไง
หยอด
อันนี้บ่ได้
มันบ่เห็น
เราไม่ไล่ เอ้า
นี่พี่น้องเฮากะ หา เรียบร้อย แต่หยอดบักใหญ่พี่น้อง ขนาดว่ายำแรงได้นี่
เห็นเด็ด
โอ้ความมันใหญ่
เห็น
มาแขวงอีกเอ้ย แต่โต ดกๆนี่ ดกอะไร ทั้งลุมกับหน่อไม้คือกันเนาะพี่น้องตัวนี้แห้งดก มาแขวงคือเป็นแช่งแล้วนี่เนาะ มันไม่คือดอก
เป็นผู้อ่ะเป็นแช่งมะพร้าว
เหรอ เขาเอิญเนาะนี่เนาะแสดงว่าเขาเอิญผู้เดียวคอย
ที่ฉันอ้วนเอาย่าให้มัน
นี่ ส่วนตัวนี้หันมีแต่แนงเนาะ ว่า ยอดกะนี่
ก็แนวเก็บออกหมดเลย
เก็บออกตัวยอดใหญ่นี่ยอดตัวนี้ ยอดตัวนี้ กาสิปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ บาย